ไม่ค่อยเหมาะกับรองเท้าแตะสักเท่าไหร่ ครับและที่พลาดไม่ได้เลยเมื่อมาจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็คือเราต้องมากันที่วัดท่าซุงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิโบวิหารแก้วนะครับข้างใน ที่มีความสวยงามไม่เป็นสองรองวัดอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูครับผม ที่นี่มีมาตรการ
สามร้อยสี่สิบเอ็ดถึงสามร้อยเก้าสิบนะคะ
การ ตรวจโควิดค่อนข้างจะ รัดกุมมากนะครับเพราะว่าเขามีเป็นตั๋ว ให้เราสแกนเว็บไทยชนะนะครับแล้วก็เขาจะเรียกตามคิวตามเบอร์เลยนะครับอันนี้ก็ดีครับก็สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเรารอคิวเข้าครับ เป็นไงครับ สวยงามไหมครับ โอ้โหวิบวับวิบวับรอบโบสถ์เลย ก็เป็น <laughs> ต้อมทำท่าวิบวับ <laughs> เอายืนนิ่งทำไมกันนะ
อ่าเขาต้องพูดใช่ไหมคะ
<laughs>
อ๋อ
ใส่แมสด้วย
อ๋อใช่ ต้องใส่เราเที่ยวในยุคโควิดไงคะลูก
Okay.
ครับก็ สำหรับการเข้าชมวิหารแก้วนะครับช่วงนี้ก็อาจจะค่อนข้างจะเข้มงวดนิดนึงนะครับเขาก็ จะจำกัดเวลาในแต่ละรอบที่เข้านะครับแล้วก็ จะไม่ให้ ผู้ที่เข้าชมนะครับ ถอดแมสนะครับ เพราะว่าก็ป้องกันในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ดีครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็จะได้เที่ยวกันอย่างสบายใจด้วยนะครับ ส่วนความสวยงามก็ยังเหมือนเดิมครับ โอเค ก็เดี๋ยวออกจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อก็ตามกันไปเลยนะครับ ยากนะ
ดูสิเขาจะทำได้ไหม
ยากอ่ะ
เขาจะทำได้ไหม ทำได้หรือไม่ได้
ขาเดียวยังไม่ได้เลย ไม่ไหวว่ะ
เขาทำไม่ได้นะภารกิจนี้เขาทำไม่ได้นะคะ
ไม่ไหวว่ะ ขาเจ็บขาเจ็บขาผมเจ็บอยู่
ไม่ใช่เรื่อง
ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดซาวไฮ่แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปวัดถ้ำเขาวง ก็มาแวะเดินตลาดที่นี่ดีกันก่อนนะครับ ก็ที่นี่ก็ดีนะครับ ร่มรื่น เย็นสบาย ของกินก็ถูกนะครับ อันนี้ ตอนนี้กับข้าวเต็มโต๊ะแล้วนะ กะว่ามานั่งเล่นๆ แต่ดูว่าทางก็จะเอาอิ่มกันแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวนั่งพักกันสักแป๊บที่นี่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ถ้ำวัดวัดถ้ำเขาวงกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้เราถึงที่วัดถ้ำเขาวงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความงดงามของที่นี่กันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ได้เห็นแต่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ยังไม่เคยได้มา อันนี้คือครั้งแรกของต้อมเหล็งลั้ลลาเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับต้อม
เป็นไงให้เป็นไง
อลังการงานสร้างมากที่นี่
สวย สวย
สวยดี ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับว่าข้างบนมีอะไรบ้างนะครับ จากภายนอกก็สวยแน่ๆแล้ว แต่ว่าไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณด้านบนของวัดถ้ำเขาวงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่ว่าจะต้องเดินไปทางไหน เพราะว่าไม่เคยมาครั้งแรก เดี๋ยวหาเส้นทางก่อน แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างบนกันครับ ก่อนจะขึ้นถ้ำรู้สึกตรงนี้น่าจะเป็นในบริเวณของกุฏิ ในส่วนของที่เป็นศาลานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไม่เข้าไปตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปทางถ้ำนะครับ เราจะต้องไปทางนี้ โอเค ไปครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าข้างในไปยังไงบ้างอันนี้ก็คือเส้นทางที่จะไปที่ถ้ำนะครับ ก็จะมีเป็นน้ำตกแบบนี้เลย เดี๋ยวเราคงต้องเดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีโอ้กิ่งไม้และเถาวัลย์ขวางอยู่เนืองๆนะครับ ต้องมีปีนป่ายบ้างอะไรบ้าง เออ อึ๊บ โชคดีครับที่ต้อมไม่ได้ขึ้นมา เพราะว่าทางคงไม่เหมาะกับต้อมแน่ๆ แต่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูถ้ำให้ได้ ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางเดินอ้อมเขาไปทางนี้นะครับ ทางค่อนข้างจะแฉะนิดนึงนะครับ จริงๆก็ไม่เหมาะกับรองเท้าแตะสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทางเดิน โอ้ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปบนนู้นเลยครับ ไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย ฮึบ ถึงแล้วครับ นี่น่าจะเป็นปากทางถ้ำ น่าจะใช่นะครับ พอดูแล้ว โอ้ แต่ปัญหาคือ ค่อนข้างมืดครับ แล้ว ผมก็ขึ้นมาคนเดียวซะด้วย ค่อนข้างมืดครับไม่มีไฟ ผมอาจจะลงไปไม่ได้ น่าเสียดายครับ เอาเท่าที่ลงได้แล้วกันเนาะ นี่ครับ โอ้ ไม่ไหวครับ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ส่องไฟลงมาเลย คาดว่าทางลงไปอาจจะลำบาก ก็ ขอ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มืดครับมืดมาก โอเค ครับก็ลงมาแล้วนะครับ น่าเสียดายครับเพราะว่าผมไม่ได้เตรียม อุปกรณ์ไฟส่องสว่างมาเราก็เลยไม่ได้ลงไปในถ้ำเป็นส่วนลึกครับ แต่ว่าเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสได้กลับมาอีก เดี๋ยวจะเตรียมพร้อมให้มากดีมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าจริงๆตอนวันนี้ผมเองก็เจ็บ ขาด้วย นะครับ แล้วก็ทางมันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเหมาะกับรองเท้าแตะสักเท่าไหร่ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าผ้าใบเดินนะครับน่าจะสะดวกกว่า แต่คือตอนนี้ เจ็บขามาก เดี๋ยวเก็บภาพบริเวณรอบๆความงามของวัดถ้ำเขาวัง นะครับ โอเค ครับ ก็สำหรับถ้ำเขาวงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่ออีก ยังพอมีเวลาให้เราเที่ยวที่อุทัยธานีอยู่นะครับ เดี๋ยวไปที่ไหนก็ตามกันไปต่อเลยครับ ครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวอีกครับ One Day Trip บายบาย